คุณนิดรู้สึกว่าเพลงนี้ เบนซ์ทำได้ดีแน่นอนบนเวทีแล้วค่ะแต่ว่าต้องจับตาดีๆเพราะว่าเพลงนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าฝีไม้ลายมือของโบ๊ทกับเพลงนี้เป็นอย่างไร แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่รักดีของเจ้าโบ๊ทเนี่ยมันจะกินใจทุกๆคนแน่นอนเจอกัน
วันนี้สองหนุ่มที่มีสไตล์การร้องต่างกัน ต้องมาประชันกันบนเวทีแห่งนี้ เชียร์เบนซ์โหวต V เก้า เชียร์โบ๊ทโหวต V สิบ
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ดีเพราะว่าฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอนั้นเข้าใจ
แค่อยากให้เธอเข้าใจสักหน่อย กับสิ่งที่เธอทุ่มเททุกอย่าง ให้กับฉัน ไม่มีค่าใด ไม่มีทางจะทำให้ฉันนั้นรักเธอ
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
เดินทางออกไปค้นหาวันใหม่ เจอใครสักคนที่ดีคนอื่น
ที่จะรัก ที่จะเข้าใจเธอ ให้ได้เจอวันนั้นที่ดีกว่า
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
อย่าทนกับฉันลืมคืนและวันที่ผ่านผ่าน จะทรมานหากเธอไม่คิดกับหลัง
ลืมคนคนนี้จบไเสียที ทุกทางอย่าค้างคา
อย่าเสียดาย ได้โปรดเดินไปจากฉัน ทิ้งฝันที่มี ไม่รักดี คนคนนี้
โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
เบนซ์ วี เก้า และโบ๊ท วี สิบ ครับมา ก็ถือว่า battle ก็ได้สมศักดิ์ศรีนะครับ พี่แมวครับเชิญครับ
ครับ คู่นี้จริงๆแล้วค่อนข้างสูสีกันมากนะฮะ ตัดสินลำบากเหมือนกันในเรื่องของการร้องเนี่ย เบนซ์ ขึ้นต้นได้ดีนะครับแล้วก็หลังๆก็ ประคองอารมณ์ให้ให้อยู่ในระดับที่ ไม่ไม่ขาดไม่เกินแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็จะมีบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะครับการผมติในเรื่องของการประสานเสียงเพราะว่าบางทีเนี่ยการ control ความดังความเบาบางทีมันก็ ทำให้รู้สึกว่ามันมันกระด้างแล้วมันมันดังมันแข่งกันอยู่ตลอดเวลานะฮะอาจจะต้องจัดนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ทำได้ แหมค่อนข้างใกล้เคียงกันพอสมควรคะแนนเนี่ย จริงๆแล้วผมค่อนข้างที่โอนเอียงมาทางโบ๊ทนะครับเพราะว่าโบ๊ทเนี่ย ร้องได้เนื้อเสียงแล้วก็การ control ระดับเสียงเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเพราะฉะนั้นผมให้โบ๊ทครับ
ขอบคุณ รอบนี้โบ๊ทได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ เชิญครับคุณเป็ดครับ
ก็เห็นด้วยนะครับว่าเป็นโชว์ที่สูสีมากนะครับ คราวนี้มันต้องมีคนแพ้คนชนะ นะครับ น้องทั้งสองคนครูตัดสินด้วย หนึ่งก็คือ มันจะมี บาดแผลในบางช่วงซึ่งซึ่งไม่เยอะนะครับ ในช่วงเสียงต่ำเนี่ย รู้สึกว่าเบนซ์จะมีบาดแผลเยอะกว่าโบ๊ทอยู่นิดนึงนิดนึงนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครูถามตัวเองว่าสมมติเพลงนี้เนี่ย จะแยกให้ใครคนใดคนหนึ่งร้องเดี่ยวๆ เป็นเจ้าของเสียงสำหรับเพลงนี้ครูอยากฟังใครมากกว่ากัน ครูอยากฟังโบ๊ทมากกว่า เพราะฉะนั้นเพลงนี้ครูตัดสินให้โบ๊ทชนะครับ
โบ๊ทได้ไปสองคะแนนนะครับในรอบนี้ครับพี่ไก่ครับเชิญครับ
ครับผม คู่นี้นะครับก็คงตัดสินกันที่เรื่องเทคนิคการร้องเป็นส่วนใหญ่นะครับเรื่องอารมณ์นี่ก็ เราก็ดูไปตาม feel ของเพลงไม่ชัดเจนนัก เรื่องของเบนซ์จะมีอารมณ์เศร้ามากกว่าในการโหยหามากกว่าอันนี้พี่เห็นชัดอยู่นะครับมันมีปัญหาเรื่องเสียงจริงๆคือตอนเข้าเพี้ยนแล้วก็พี่รู้สึกว่าเราใช้โทนเสียงที่มันใหญ่เกินไปแล้วมันขาดลมขาดขาด feeling ในการเบาลงมาเพื่อให้เกิด dynamic เพราะฉะนั้นมันถ้าเราฟังเลเวลของเบนซ์เนี่ยมันจะเป็นแผงใหญ่ๆแผงหนึ่งนะครับถ้าเราดีไซน์ให้มัน หนักเบามากกว่านี้จะดีขึ้นมากเลยนะครับโดยที่เป็นคนเทคนิคดีอยู่แล้วอย่าลืมเรื่องเสียงเพี้ยนสูงในการได้ยินของตัวเองด้วยนะครับ ของโบ๊ทวันนี้เสียงพุ่งมากตอนเข้าดีหาเมโลดี้ท่อน verse สามได้เก่งมากนะครับ ที่ดันตัวขึ้นไปขึ้นสูงอาจจะมีตัวตัวเอื้อน นี่ตัวสามโน้ตไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ท่าทางอาจจะมีขัดเขินตอนท้ายๆพี่พี่ถือว่าวันนี้ทำได้ดีในการแบบยืนตรง แล้วโดยที่แบบไม่โยกเป็นเด็กนะครับอันนี้ถือว่าทำได้ดีขึ้นเยอะเลย โดยรวมๆถือว่าพี่ให้คะแนนกับ เรื่องการใช้เสียงของโบ๊ทครับ